สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ ครับลองดูนะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับของเซ็ตของเราเป็นอย่างไรนะครับเราจะเห็นนะครับว่าวันศุกร์ล่าสุดของเราเนี่ยเซตสุดท้ายก็ปิดในแดนลบนะครับเซตจะเห็นนะครับว่าเซตลบกันประมาณ ห้า จุดกว่าๆโดยประมาณนะครับเซตวันศุกร์เนี่ยปิดที่ หนึ่งสามศูนย์เก้า ประมาณนะครับและก็พูดง่ายๆว่าสิ่งที่ ยังเป็นเหมือนเดิมๆของเราคือ ต่างชาติและกองทุนช่วยกันขายครับอันนี้เป็นตัวกดดันมากเลยถ้าวันไหนต่างชาติทุนช่วยกันขายเมื่อไหร่เนี่ยเซ็ตของเรามักจะย่อตัวลงมานะครับแต่ก็ตามนะครับในวันเสาร์เช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาดาวโจนส์บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับบวกมา
อืม
สี่สิบ จุด แต่ก็ตามเนี่ยเรามาดูทรงของกราฟแล้วกันนะครับว่าทรงกราฟเนี่ยเปลี่ยนเป็นในแนวทางไหนกันนะครับวันนี้ดาวโจนส์เทียบกับเซ็ตเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันนะครับในภาพใหญ่จะเห็นนะครับว่าตัวดาวโจนส์เองเนี่ยช่วงนี้อยู่ช่วงพักตัวนะครับเห็นว่า Stochastic เนี่ยหลังจาก overbought เนี่ย K ตัดท่าดีลงมาแล้ว สอง วันนะครับล่าสุดดาวโจนส์ลงมาหาแนวรับค่าเฉลี่ย ห้า วันแล้วก็ทดสอบแนวรับอยู่ว่าแนวรับจะทำงานหรือเปล่านะครับในสัปดาห์นี้เราคงจะรู้แหละครับว่าแนวรับค่าเฉลี่ย ห้า วันจะทำงานและจะขึ้นไปเลยไม่ได้ขึ้นไปเลยชนะยอดเดิมได้ก็โอเคไม่มีปัญหาพ้น สี่หมื่นแปดพัน กว่าขึ้นไปได้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับเราทำ new high ชนะยอดเดิมแต่ถ้าเขายังไม่ยอมขึ้นเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าเขาจะวิ่งกับข้าง sideway หรือจะย่อลงมาอีกนิดนึงย่อคือลงมาหาค่าเฉลี่ยระดับ สิบ วันนะครับซึ่งลงมาข้างล่างนิดนึงอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย กว่าๆประมาณนะครับซึ่งตรง สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย กว่านี่อย่าหลุดนะครับถ้าหลุดนี่อาจจะเป็นการปรับตัวลงลึกก็ได้เพราะแรงรับถัดไปอยู่ไกลพอสมควรนะครับถ้า สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย รับไม่อยู่นี่เราอาจจะลงเห็น สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย สี่หมื่นหกพันหกร้อย ตรงนี้ค่าเฉลี่ยยี่สิบวันอาจจะขึ้นได้เหมือนกันซึ่งแน่นะครับถ้าเราจมลงลึกหรือลงนานเท่าไหร่โอกาสที่กดดันที่เซ็ตของเราย่อตัวตามก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ SET Index เองเนี่ยถ้าพูดถึงการชะลอตัวในช่วงนี้ก็คล้ายๆกับดาวโจนส์เหมือนกันนะครับเป็นการชะลอตัวแบบ Stochastic K ตัดใต้ D ลงมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย K ตัดใต้ D Stochastic ลงมาเนี่ยสามวันแล้วนะครับ และภาพของของเราเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะลงแรงกว่าดาวโจนส์นิดนึงคือเราหลุดค่าเฉลี่ยห้าวันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงมาหาแนวรับค่าเฉลี่ยสิบวันอยู่ตอนนี้นะครับแนวรับค่าเฉลี่ยวันอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ถึงสาม
ครับ อืม อือฮึ
หนึ่งสามศูนย์เจ็ด หนึ่งสามศูนย์สี่แต่วันศุกร์มันปิดที่ หนึ่งสามศูนย์เก้า นะครับเป็นการทดสอบแนวรับค่าเฉลี่ยสิบวันกันเมื่อวันศุกร์นะครับ สัปดาห์นี้ต้องมาลุ้นนะครับว่าไอ้ตรง
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยจะรับอยู่ไหมจะเด้งตรงนี้เลยไหมที่เห็นแนวรับที่เห็นอยู่ใกล้ๆตรงนี้ หรือจะหลุด หนึ่งพันสามร้อย ไม่เห็นถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย เมื่อไหร่เนี่ยเตรียมใจเลยนะครับว่าแนวรับถัดไปอยู่แถว หนึ่งสองเก้าหก หนึ่งสองเก้าสี่ เป็นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันลงข้างล่างนะครับ และถ้าจะเป็นภาพที่ต้องหวาดเสียวคือการหลุดใต้ค่าเฉลี่ย
อือฮึ
ยี่สิบห้า วันคือปิดใต้ประมาณสักเอาปัดเศษนะว่า หนึ่งสองเก้าศูนย์ แล้วกัน ถ้าเราเห็นสัปดาห์นี้ปิดใต้
อืม
หนึ่งสองเก้าศูนย์ เมื่อไหร่นี้ท่านต้องระวังเลยเพราะว่า เคยรอดตัวมาในหลายๆครั้งที่เคยหลุดค่าเฉลี่ยไอ้สิบวัน ยี่สิบห้า วันเนี่ยแต่ถ้าหลุดรอบเนี้ยก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันว่าเอ้ยถ้ามันหลุดนะถ้าค่าเฉลี่ยสิบวัน ยี่สิบห้า วันเนี่ย ถ้ามันแย่มันอาจจะลงไหลไปถึงค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันที่อยู่แถวๆหนึ่ง หนึ่งสองหกศูนย์ กว่าๆตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับอืม
อีกตัวหนึ่งที่เราจะดูกันคือเรื่องของต่างชาติและกองทุนซึ่งยังเป็นแนวโน้มเดิมๆนะครับ
อืม
คือต่างชาติลงทุนแกยังขายมากกว่าซื้ออยู่นะครับ แต่ก็ตามถึงแม้จะขายมากกว่าซื้อแต่ก็มีบางช่วงที่แกซื้อกลับ ซ้ำเมื่อไหร่ต่างชาติหรือกองทุนซื้อกลับเนี่ยก็มีโอกาสเนี่ยที่จะเป็นช่วงเวลาที่เซ็ตของเราจะเด้งกลับขึ้นมาในแบบเดิมๆที่เคยเป็นนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ต้องลุ้นแล้วครับว่าต่างชาติและกองทุนที่ขายเสียขายกันมาจน oversold เนี่ยเขาจะซื้อกลับในสัปดาห์นี้ไหมถ้าซื้อกลับเนี่ยก็เป็นจุดการเด้งกลับอีกครั้งเลยครับในการเด้งกลับรอบนี้จะเด้งได้แรงแค่ไหนเนี่ยคิดว่าเขาจะซื้อกันต่อเนื่องไหมถ้าซื้อต่อเนื่องเนี่ยโอกาสไปทดสอบยอดเดิมเซ็ตแอปยอดเดิมแถวๆไอ้หนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยอาจจะขึ้นได้เหมือนกันเขาซื้อต่อเนื่องนะครับแต่จะถ้าเป็นทางตรงข้ามล่ะเขาดันขายต่อเนี่ยอันนี้ระวังอย่างที่บอกอาจจะลงมาเห็นใกล้ๆ
อืม
พันสามร้อย มาหลุด พันสามร้อย มาถึงได้เหมือนกันนะครับ ส่วนค่าเงินบาทเองในช่วงนี้ถ้าเรามาดูจะเห็นนะครับค่าบาทเองเนี่ยในช่วงนี้มันเปลี่ยนน้ำหนักเป็นการแข็งค่าไปเรียบร้อยแล้วครับมันแข็งค่าจุดค่าเฉลี่ยสิบห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม อืม
เอ็ม เอ ซี โค้งลงเกือบจะตัดใต้ศูนย์แล้วถ้า เอ็ม เอ ซี ใต้ศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยก็จะตอกย้ำแนวโน้มหลักที่เป็นเป็นแข็งค่าที่อาจแข็งค่าต่อเนื่องเป็นเดือนนะครับซึ่งจะตอกย้ำการแข็งค่าเป็นเดือนได้เนี่ยดูระดับสามสิบสองเลยครับถ้าเห็นการ
ครับ อืม
แข็งค่าต่ำกว่าสามสิบสองนี่ชัดเลยนะครับซึ่งแน่แหละครับถ้าบาทระดับการแข็งค่าเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในการพยุงเซ็ตได้ระดับหนึ่งนะครับซื้อเซ็ตอาจจะทรงๆได้หรือไม่ถ้าลงก็ลงเยอะนะค่าบาทน้ำหนักเป็นการแข็งค่านะครับ
อืม อืม ครับ
ส่วนตัวน้ำมันล่ะน้ำมันลองดูน้ำมันบ้างนะครับน้ำมัน
อืม
น้ำมันเบรนท์เนี่ย
อืม
อ่าโทษน้ำมันเบรนท์จะดูน้ำมันเบรนท์ก่อนโอเคเดี๋ยวนิดหนึ่งน้ำมันเบรนท์ น้ำมันเบรนท์ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าอาการน้ำมันเบรนท์เองเนี่ยมีความพยายามที่ฟื้นตัวขาขึ้นนะครับแต่ก็ตามเนี่ยก็ต้องมาดูกันต่อว่าถ้าฟื้นตัวขาขึ้นจริงเนี่ย
อืม
แนวต้านถัดไปต้องผ่านให้ได้คือผ่านหกสิบเจ็ดเหรียญให้ได้นะครับตอนนี้หกสิบสี่กว่าผ่านหกสิบเจ็ดเหรียญเมื่อไหร่คือผ่านค่าเฉลี่ยระดับเจ็ดสิบห้าวันและผ่านยอดเดิมด้วยอาจจะเป็นตัวที่ตอกย้ำกระแสของการดีดกลับซึ่งการดีดกลับระดับผ่านหกสิบเจ็ดแล้วโอกาสจะไปหาหกสิบแปด หกสิบเก้าเนี่ยหรือค่าเฉลี่ยสองวันก็จะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็ตามเนี่ยถ้าดูภาพอดีตแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า
อืม
อดีตที่ผ่านมาเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยมันเคยขึ้นไปก็จริงแต่สุดท้ายไปเจอแนวต้านสองร้อยวันซึ่งตอนนี้ที่หกสิบแปดจุดเก้าครั้งที่แล้วไม่ผ่านนะครับตอนนั้นแล้วก็ไหลลงมารอบนี้ต้องมาดูต่อให้ขึ้นไปผ่านหกสิบเจ็ดไปได้วิ่งหาหกสิบแปดจุดเก้าเนี่ยต้องดูว่าจะผ่านแล้วยืนได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ตามถึงแม้
อืม อืม อืม
ภาพของการดีดกลับของน้ำมันเบรนท์ยัง เหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ชัดว่าจะจะขึ้นจริงเป็นเดือนจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ตอนนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มของพลังงานเองก็พยายามจะดีดกลับตามราคาน้ำมันโลกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าดีดกลับค่อนข้างช้ากว่าเพราะยังเล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยระดับยี่สิบห้าวันอยู่เลยนะครับ
อืม
มาดูตัวทองคำบ้างทองคำนะครับทองคำ
อืม
ทองคำจะเห็นนะครับว่าทองคำเนี่ยเรียกว่า มาตามสูตรเลย สอดคล้องกับเรื่องของ ยู เอส Dollar Index เลย เพราะปกติเนี่ยถ้ายู
อือฮึ
เอส Dollar Index มีชี้ขึ้นหรือแข็งค่าเมื่อไหร่นะครับ ทองคำมักจะลงครับ
อืม
ซึ่งภาพนี้ตรงตามทฤษฎีเดิมๆเลย
อืม
จะให้ได้ ยู เอส Dollar Index แข็งค่าเมื่อไหร่ทองมันจะลง
ครับ
ตอนนี้จะเห็นนะครับแต่น้ำหนักของ
อือฮึ
ยู เอส Dollar Index เนี่ยมันเป็นการแข็งค่านะครับขึ้นไปข้างบนหรือชี้ขึ้นเนี่ย แล้วทองก็ลงตามที่ควรจะเป็นทฤษฎีเลย ตอนนี้ต้องดูกันต่อนะครับว่าเขาการแข็งค่าของ
อืม
ยู เอส Dollar Index เนี่ยจะแข็งค่าต่อไปจนถึง ร้อย หรือ ร้อย ร้อยจุดห้า หรือเปล่า คือผ่านค่าเฉลี่ย สองร้อยวันไหม
อืม
ถ้าผ่านไปได้เนี่ยมีโอกาสสูงที่กดดันให้ทองเนี่ยย่อลงมาอาจจะย่อลงมาต่ำกว่าฐานเก่าที่เราเห็นตรงนี้นะครับ
ครับ
ฐานเก่าอยู่ที่ประมาณ สามแปดแปดหก นะครับ เป็นแนวรับฐานเดิม
อืม
ส่วนกรณีที่จะเป็นขึ้นเนี่ย ถ้าเราปฏิเสธกันไม่ง่ายนะครับ จากตอนนี้ ไอโซ Spot Gold ที่ประมาณ สี่พัน เนี่ย ถ้าเป็นขึ้นอ่ะต้องพ้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นขึ้นไปคือประมาณคร่าวๆว่าเอา สี่พันหนึ่ง แล้วกัน ถ้าผ่าน สี่พันหนึ่งแล้วยืนได้อ่านะมีลุ้นแล้วว่าเอาละพักตัวจะขึ้นต่อ
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าไม่ผ่าน สี่พันหนึ่ง
อืม
เนี่ยถึงให้เด้งไปก็ตามนะครับจะมีความเสี่ยงที่ว่าจะเด้งลงมาแล้ววิ่งออกข้าง sideway หรือถ้าแย่กว่านั้นไม่ sideway แล้วเลือกเลือกแกว่งลงเนี่ยหลุดไอ้สาม สามแปดแปดหกนี่ก็เป็นเรื่องเลยหลุด สามสามแปดหก เมื่อไหร่อาจจะลงมาหา
อือฮึ
สามพันแปดร้อย หรือลงมาหาระดับ สามพันเจ็ดร้อย กว่าๆค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันได้นะครับ เอาละมาดูตัว
อือฮึอือฮึ
Bitcoin บ้างนะครับ Bitcoin Bitcoin ถ้ามาดูเนี่ยจะพบเลยนะครับว่า Bitcoin เองในช่วงนี้ค่อนข้างจะอ่อนแรงนะครับ หลังจากที่เขาเป็นขาลงชั้น สี่ใต้ศูนย์เล่นใต้เฉลี่ย สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า วันแล้ว ก็มีการดีดกลับบ้างนะครับ แต่การดีดกลับรอบล่าสุดที่เขาเกิดขึ้นคือเขาพ้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นนะครับ แต่ยืนไม่อยู่ครับ สุดท้ายก็ไหลลงมาใหม่นะครับ และตอนนี้ก็ไม่ได้ใต้ค่าเฉลี่ยทั้ง สิบห้า วัน สิบ วัน ยี่สิบห้า วันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าเขาจะไซด์เวย์สักพักแล้วเลือกขึ้นไหม
อือฮึ
ถ้าเลือกขึ้นอย่างน้อยก็ต้องผ่านประมาณค่าเฉลี่ยทุกเส้นคือประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเขาเลือกฝั่งลงอะระวังว่าเขาจะแกว่งลงมาหาค่าเฉลี่ย
อือฮึ
สองร้อย วันด้านล่างสิครับ ค่าเฉลี่ยสองร้อยด้านล่างอยู่ใกล้กับประมาณแถวเกษตรนั้นคือประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน ถ้าเขาหลุดใต้หนึ่งแสนห้าพัน
อืม
ชัดๆเนี่ยหลุดค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเส้นนี้เมื่อไหร่เนี่ยอันตรายเลยปรากฏว่าไอ้แนวรับฐานเดิมรับไม่อยู่แล้ว มันจะเลือกลงต่อสิครับ ถ้ามันทำ new low ตรงนี้ครับ
อืม
เอานะครับ มาดูหุ้นเจ็ดนางฟ้าบ้างนะครับ
อือฮึ อืม
นางฟ้า เจ็ดนางฟ้าถ้ามาดูจะเห็นนะครับว่าเจ็ดนางฟ้าเองเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ดาวโจนส์ชะลอตัวใช่ไหมครับ จะเห็นว่าการชะลอตัวดาวโจนส์มีผลต่อหุ้นหลายตัวเหมือนกัน แค่ดาวโจนส์ไม่ยอมขึ้นต่อแค่ปรับตัวลงมายังไม่ทันค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบห้า วันเลย ก็มีหุ้นบางตัวที่ส่งสัญญาณในทางเลวร้ายชัดเจนนี่คือ เมตาครับ เมตานี่
อืม
ดาวโจนส์พักตัวเดียวมันกระโดดกลับลงเลยนะครับ แล้วก็เป็นเล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยทั้ง สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน และเป็น dead cross เส้น สิบ ตัดใต้ ยี่สิบห้า ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมตาเนี่ยเลวร้ายสุดเลยในการลงของดาวโจนส์รอบนี้เมตาเนี่ยลงแรงนะครับ ตัวรองลงมาอันดับที่ไม่ค่อยดีคือ
อือฮึ
Microsoft ครับ ดาวโจนส์ย่อตัวลงมายังไม่ทันหลุดค่าเฉลี่ยสิบวัน
อืม
ยี่สิบห้า วันเลย Microsoft ย่อตัวลงมาแต่เวลาไล่เลี่ยดาวโจนส์แต่หลุดค่าเฉลี่ยสิบวัน ยี่สิบห้า วันไปแล้วครับ
อืมฮึ
เอาล่ะมาดูตัวถัดมานะครับ
อืม
ตัวถัดมาที่เอาตัวที่เอาล่ะประคองตัวประคองตัวใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ยก็คือตัวของ
อืม ครับ
Tesla ครับ Tesla เนี่ยก็ถึงจะพักตัวแต่ก็ยังประคองตัวได้นะครับล่าสุดยังยืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวัน ยี่สิบห้า วันอยู่แต่ก็เคยหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันนิดนึงแล้วก็ตีกลับขึ้นไปนะครับไล่มาอีกสองตัวที่มีภาพใกล้เคียงกันนี่คือมีอ่ะมีตัว
ครับ
Apple Apple เนี่ยเคยมีหลุดค่าเฉลี่ยสิบวัน ยี่สิบห้าวันพักหนึ่งแล้วก็ตีกลับมาใหม่นะครับ
อ่าใช่
ล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าเขาพักตัวแต่ก็ยังถือว่ายังยังเก่งกว่าดาวโจนส์เพราะว่าดาวโจนส์เนี่ยมันเป็นยอดเตี้ยลงชัดเจนตัวนี้ยังเป็นภาพของการพักตัวที่ถือว่ายังพักช้ากว่าดาวโจนส์แต่ยืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวัน
ใช่ ครับ
ยี่สิบห้า วันได้นะครับ แล้วก็มาดูอีกสองตัวก่อนจะเป็นตัวสุดท้ายที่ดีสุด สองตัวนี้ก็คือตัวของ Nvidia Nvidia เนี่ยก็ภาพก็ทรงคล้ายๆกับ Apple เลยมีช่วงหนึ่งหลุดค่าเฉลี่ยทั้งสิบวัน ยี่สิบห้า วันหลังจากนั้นก็ตีกลับขึ้นไปและชนะยอดเดิมด้วยแต่ช่วง สองสาม วันนี้แกวิ่งออกข้าง sideway นะครับเป็นการพักตัวคล้ายดาวโจนส์นะครับย่อตัวเล็กน้อยนะครับยังไม่ลงเยอะเหนือค่าเฉลี่ยจะได้อยู่ทั้งสิบวัน
อืม
ยี่สิบห้า วัน แล้วก็มาตัว Google เป็นตัวอันดับสองที่ดีสุด Google เนี่ยล่าสุดเนี่ย มีการกระโดด gap ขึ้นนะครับกระโดด gap ขึ้นเสร็จแล้วก็มีการพักตัวลงมาหลังจากขึ้นไปอาศัย overbought จะยืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวัน ยี่สิบห้า วันได้เขาจะดีนะครับ แล้วตัวดีสุดเลยคือตัว
อืม
Amazon ครับ Amazon เนี่ยอาจเป็นตัวที่จะดึงให้ดาวโจนส์ขึ้นด้วยในรอบนี้เพราะว่า Amazon เองเนี่ยล่าสุดวันเสาร์เนี่ยกระโดด gap ขึ้นนะครับเช้าวันเสาร์เห็นชัดแล้วปิดตลาดเนี่ยกระโดด gap ขึ้นเลยนะครับเนี่ยแล้วกระโดด gap ขึ้นชนะยอดใกล้ๆด้วยชนะยอดเดิมด้วยก็ถือว่าขึ้นแรงแต่ขึ้นแรงของ Amazon เองต้องระวังนิดนึงนะครับว่าถ้าขึ้นแรงแบบนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันอาจจะ overbought พออาศัย overbought เมื่อไหร่เนี่ยต้องดูแล้วเขาจะพักตัวในทรงรูปทรงแบบไหนนะครับเพราะกระโดดขึ้นเขาจะแรงเลยครับ
อืมฮึนะครับอ่ะอันนี้ก็เจ็ดนางฟ้านะครับจบไปละนะทีนี้กลับมาครับดูเรื่องของเราบ้างนะครับหุ้นบ้านเราเนี่ยก็คือ นะตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับก็ผลประกอบการออกมานะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอาจารย์ชอ
ครับ
ถ้าดูสามแบงค์ใหญ่นะครับเทียบกับแบงค์เล็กนะครับอย่าง ที ที บี Tisco นะครับอะไรพวกนี้อาจารย์ชอดูนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าได้ครับ เดี๋ยวเราเทียบเลย
อืมฮึเนี่ยครับดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็หุ้นกลุ่มแบงค์
อ่ะ ดู นะช่องช่องแรกว่าเป็นแบงก์ใหญ่นะครับแล้วก็มาดู ทีที
ครับ K-Bank อืม
บี Tisco นะครับว่าเป็นยังไง
ทิสโก้อ่ะครับเป็นไงบ้าง อ่ะสามตัวเลยพร้อมกันทีเดียวครับ
เนี่ย นะ นะเราเห็นนะครับว่า
เชิญครับอาจารย์ชอ
ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่เนี่ยนะครับบอกเลยว่าส่วนใหญ่แบงก์ใหญ่เนี่ยเป็นโน้มขาขึ้นนะครับเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวของ
อืม
K-Bank นะครับจะเป็นตัวของอ่า บี บี แอล ดูซิเนี่ยเห็นว่าทรงคล้ายๆกันเป็นขาขึ้นอยู่แต่ บี บี แอล อาจจะอ่อน K-Bank นิดนึงเพราะช่วงนี้ย่อนะครับแต่ K-Bank เนี่ยยังทำ New High ต่อเนื่องไปนะครับแล้วก็ดู K-Bank บี แอล ดู เอส ซี บี ซิ เอส ซี บี เป็นไง เอส ซี บีอาจจะสามแบงก์ใหญ่เนี่ย
อืม
เอส ซี บี อ่อนสุดเลย เพราะว่าช่วงสั้นเนี่ยปรับตัวลงแรง แล้วก็ลงมาใกล้ค่าเฉลี่ยสิบวัน ยี่สิบวันแล้วพยายามตีกลับนะครับ แล้วก็มาดูถ้ามาดูที
ครับ อืม
ที บี เห็นว่า ที ที บี เนี่ยมันหนังคนละม้วนกับแบงก์ใหญ่เลย เป็นขาลงแล้ว ที ที บี ที ที บี เนี่ยเล่นขาลงเลยนะครับ
อืม
ล่าสุดพยายามจะเด้งกลับ แต่เด้งกลับแล้วชนแนวต้านค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าไม่ผ่านแล้วก็ไหลลงมาใหม่ ทำท่าจะหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันด้วยนะครับ อันนี้ก็ ที ที บี ยังจะต่อสู้อยู่
อืม
ยัง ยังไม่ไปขาขึ้นเลย ยังมีความเสี่ยงการที่อาจจะไปเล่นสั้นกว่าขาลงนะครับ ถ้าไปขาขึ้นเนี่ยคงต้องผ่านค่าเฉลี่ยทุกเส้นที่ไปให้ได้หมด หรือถ้าดูตามได้คร่าวๆนี้จากล่าสุดเขาปิด หนึ่งจุดแปดห้า เนี่ย ถ้าจะเป็นขาขึ้นชัดๆคงต้องพ้น หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้า ขึ้นไปอะ มันถึงจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขาขึ้น ส่วน Tisco เนี่ย Tisco เนี่ยเป็นเพราะขาขึ้นอยู่นะครับ แต่เป็นขาขึ้นที่เกือบ สอง สัปดาห์มาแล้วที่แก sideway แต่ sideway ของเขาไม่ได้มีปัญหานะครับ sideway ของเขาเหมือนกับว่าเขาขึ้นมาแรงจน overbought เขาเลยพักตัวด้วยการ sideway ซึ่ง Tisco ต้องรู้นะครับว่ามันเป็นแค่แค่ธงขาขึ้นน่ะ แต่ธงขาขึ้น Tisco เนี่ยต้องบอกนิดนึงนะครับว่า ท่านอย่าไปเชื่อทฤษฎีมากว่าธงขาขึ้นต้องขึ้นแรงขึ้นไปเสมอไม่แน่นะครับ เพราะตัวของ Tisco เองเนี่ยถ้าดูในอดีตแล้วเนี่ยระดับร้อยกว่าๆขึ้นไปมักจะเป็นเหมือนกับจุดที่เขาไม่ค่อยยอมไปต่อ เหมือนกับเป็นจุดที่
อืม
ไปกรอบเดิมอะที่เขาเป็นอยู่ตลอดเลยนะครับใกล้ๆแถวแถวเนี้ยแถวร้อยกว่าๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาดูต่อว่ารอบนี้มันจะฝืนกฎเดิมเขาหรือเปล่า เพราะว่าร้อยกว่าขึ้นไปเนี่ย Tisco เนี่ยมักจะมีการชะลอตัวเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหุ้นกลุ่มแบงก์ยันทอขอดูในกลุ่มของ Finance ครับ
ครับ Finance นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดูทุกหุ้นเลย ดูสวัสด์
อืม
ดู ติดล้อ เราดู เอ็ม ที ซี นะครับ สามตัวพร้อมกันเลย
อ่าสามตัวอืม
นะครับ ถ้าเราดูภาพนี้นะครับ สามตัวนี้ จะเห็นนะครับว่า สามตัวหลักเนี่ย จะเห็นเลยว่าตัวที่แข็งสุดก็คือตัวติดล้อนั่นเองครับ แต่ถึงจะแข็งสุดนะครับ
อืม
แต่ภาพจะเป็นทรงโทนเดียวกันทั้งสามตัวคือระยะสั้นเนี่ยมีการชะลอตัวนะครับ แต่ก็ตามติดล้อเก่งสุดคือถึงชะลอตัวแล้วเนี่ยแกหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันก็จริง แต่พยายามประคองตัวตรงแนวรับค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันนะครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยว่าแนวรับยี่สิบห้าวันตัวใกล้ยี่สิบเอ็ดบาทจะหลุดลงมาจุดยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันก็เป็นภาพที่เริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับที่เป็นตัวอันดับสองรองมาเนี่ยคือตัวของ สวัสด์ สวัสด์จะเห็นนะครับมีการพักตัวลงมาพยายามจะดีดกลับ แต่ก็ตามก็ยังไม่สามารถจะฝ่าเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันที่ได้ใหม่ ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่วันศุกร์อยู่ที่ยี่สิบแปดสลึงนะครับ ที่แปดบาทสลึง ถ้าจะขึ้นไปข้างบนอย่างน้อยต้องผ่านสามสิบขึ้นไปแล้วจะได้พอดีฟื้นตัวพ้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นอีกครั้งนะครับ มาดูตัวสุดท้ายคือเอ็ม
อืมอืม
ที ซี เอ็ม ที ซี เขียนนะครับว่าการปรับตัว เอ็ม ที ซี เนี่ย ก็เรียกว่าลงลึกกว่าสองตัวแรก ลึกกว่าสวัสด์ลึกกว่าติดล้อ เพราะลงประเภทที่หลุดค่าเฉลี่ยระดับสองร้อยวันด้วยระดับสิบวันยี่สิบห้าวันด้วย แล้วลงมาเคยหลุดค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันซะด้วยซ้ำนะครับเห็นได้ว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยพยายามจะตีกลับไปใหม่
อืม อืม
แต่ตีกลับไปใหม่แล้วเนี่ยสังเกตไหมครับ เอ็ม ซี ใต้ศูนย์นะครับทำให้ตรงนี้ต้องลุ้นกันหน่อยว่า เอ็ม ซี ใต้ศูนย์เนี่ยโอกาสที่จะฟื้นได้เร็วเนี่ยอาจจะยากหน่อย เพราะถ้าฟื้นได้เร็วเนี่ยจากราคาปิด สี่สิบจุดห้า เนี่ยเขาต้องพ้นประมาณสัก สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ขึ้นไป แต่อาจมี สอง ตัวที่มีคล้ายกันอยู่คือ เอ็ม ซี กับสวัสดิ์มีความคล้ายตรงที่ เอ็ม ซี ใต้ศูนย์ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัวติดล้อ เอ็มซี
อืม
ยังไม่ใต้ศูนย์นะครับ <chuckles> ถ้าเทียบแล้วติดล้อนี่แข็งสุดเลยในบรรดา สาม ตัวครับ
นะครับอ่ะอันนี้ก็นะเป็น Finance นะครับเออขอดูสามตัวขอดูมิ้นขอดูเออเซนเทลขอดู อี อาร์ ดับเบิลยู ครับ
ครับ เป็นหุ้นพวกท่องเที่ยวโรงแรมนะครับ ท่องเที่ยวโรงแรมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
อ่า นะครับ
เพราะว่าจากการคาดหวังในเชิงบวกเนี่ย เราจะมักจะคาดหวังว่าให้ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยไอ้หุ้นโรงแรมมันน่าจะมาใช่ไหมครับ เพราะน่าท่องเที่ยวแต่ตอนนี้ก็ต้องขึ้นว่านักท่องเที่ยวจะมามากน้อยแค่ไหนด้วย
อืม
เรามาดูภาพแล้วกันนะครับ
อืม
ในหุ้นโรงแรม สาม ตัวนี้เนี่ย ตัวที่เป็นแนวโน้มดีสุดก็คือตัว CENTEL ครับ สังเกตนะครับ CENTEL ยืนเหนือค่าเฉลี่ยทุกเส้นสีคงเหนือศูนย์ด้วยนะครับ และเหนือ Signal ด้วยนะครับ
อืม
แต่ทรงของ CENTEL เนี่ยยังอยู่ในระหว่างของการที่ฉันจะขึ้นต่อชัดๆ
อืม
ไม่ได้ต่อชัดเนี่ยจากราคาปิดล่าสุด สามสิบสอง สลึงเนี่ยเขาต้องทำ New High ชนะยอดเก่าที่อยู่แถวประมาณสัก สามสิบสาม สลึงให้ได้นะครับ คือทำ New High ชนะยอดเดิมไม่ได้มันถึงจะไปต่อ
ครับ
ถึงจะหวังพ้นสามสลึงได้ค่อยหวังการขึ้นไปหาระดับ สามสิบสี่ สามสิบห้า ข้างบนนะครับ ส่วนอีกสอง
อืม
ตัวเนี่ย ถ้าดูตัวที่ระดับเขาเรียกว่าดีรองลงมาแล้วจาก CENTEL ดีสุด ตัวดีรองมาคือ มิ้น มิ้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นขาลงนะครับ แต่เป็นขาลงที่เริ่มสร้างฐานแล้วสังเกตนะครับ สร้างฐานตัว W ตอนนี้พ้นได้ขึ้นมาพ้นค่าเฉลี่ยสิบวัน ยี่สิบห้า วันแล้ว ถ้าเป็นทางสายตัว W จริงเนี่ย ในช่วงสั้นๆเนี่ยก็ควรจะขึ้นแล้วขึ้นไปหาค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันด้านบนจากราคา ยี่สิบสาม บาท ยี่สิบสาม ตอนนี้เนี่ยวันศุกร์เนี่ยเราไปหา ยี่สิบสาม ห้าสิบ ไปหา ยี่สิบสี่ ให้ได้นะครับก็เป็นภาพของการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากขึ้นแบบตอนตอนนี้ก็ถือเริ่มฟื้นตัวแล้วแต่ฟื้นตัวอ่อนๆถ้าจะขึ้นจริงๆจังต้องผ่าน
อืม ครับ
ยี่สิบสาม สิบ ยี่สิบสี่ ได้นะครับ ส่วนเอราวัณเนี่ย
อืม
สามตัวนี้เอราวัณแย่สุดเลยครับเพราะภาพเอราวัณเนี่ยเหมือนกับขาลงที่ยังไม่ยอมไม่ยอมฟื้นครับยอดและฐานเตี้ยลงมาตลอดล่าสุดก็ยังเป็นภาพของการที่ยังลงต่อเนื่องอยู่จะมีข้อดีอยู่บ้างที่ว่าอ่ะ
อืม นะ อืม
สองสาม วันนี้อาจจะอาจจะลงนิดหน่อยไม่ลงไม่ได้ลงเยอะแค่ทรงๆนะครับแต่ก็ตามก็เป็นภาพขาลงชัดเจนเพราะหลุดค่าเฉลี่ยทุกเส้น เอ็ม ซี อยู่ใต้ศูนย์ใต้สัญญาณถามว่าเอ๊ะมีโอกาสจะเด้งบ้างไหมของเอราวัณเด้งสั้นๆอาจเกิดขึ้นได้เพราะ Stochastic ลงมาจาก oversold แล้วนะครับแต่ก็ตามต่อให้มีเด้งเอราวัณมีความเสี่ยงสูงที่เป็นการเด้งสั้นแบบขาลงนะครับ
ครับอืมนะครับอาจารย์ชอเพราะจริงๆแม่เอราวัณนี่จริงๆแล้วนะครับเอ่อนะครับหุ้นเอ่อทันโทษห้องท็อปนะครับท็อปอินเอ้ยไม่ไม่ใช่สิฮอปอินใช่ไหมครับโรงแรมเขาเต็มตลอดเลยนะ walk in นี่ไม่มีทางได้เลยนะแต่เกิดอะไรกันขึ้นอ่ะไม่เป็นไรว่าไปทีนี้ขอดูเดี่ยวเดี่ยวโดดโดดจันชอขอดู บีที
ครับ
เอส หน่อยนะครับ
อ่าโอเค
หลังจากได้รับชำระหนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
บีทีเอสนะครับ
บี ที เอสครับ
ครับ บี ที เอส นะครับเดี๋ยวมาดู บี ที เอส กันว่า บี ที เอส เนี่ยอาการเป็นไงนะครับในแง่ของ บี ที เอสเองเนี่ยถ้าเรามาดูจะเห็นนะครับว่า
อืม
ในภาพหลักเนี่ยเห็นภาพของการที่เอาละพยายามจะฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ แต่การฟื้นตัวของเขาเนี่ยเห็นนะครับว่าเห็นการสร้างฐานตัว W ชัดเจน แล้วก็ขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยสิบวัน
อืม
ยี่สิบห้า วันได้ แต่ก็ตามวันศุกร์เนี่ยพอวันพฤหัสแกขึ้นแรงครับ วันศุกร์อะพยายามจะขึ้นต่อ แต่สุดท้ายเจอแรงกดขายลงมานะครับกลายเป็นว่า
ไม่ได้อืม
วันศุกร์ไม่ยอมไม่ยอมปิดบวกดันปิดลบซะอีกนะครับ
ไม่ได้
ซึ่งเดี๋ยวต้องดูกันต่อว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะเป็นการแค่วันศุกร์แค่พักชั่วคราวหรือเปล่า
ครับ
เจอขายชั่วคราวและถ้าวันจันทร์เปิดมาแก ขึ้นต่อไปข้างบนได้เนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาก็คือจะกลบไอ้ส่วนที่เป็นแท่งแดงเมื่อวันศุกร์ไป
อืม
แต่ถ้าวันจันทร์เนี่ยไม่ใช่
สำสำคัญที่สุดก็คือต่ำสามบาทด้วยสิอาจารย์ชอ
อา ใช่ครับ ไอ้ถ้าวันจันทร์เนี่ยแกไหลลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วต่ำกว่าไอ้ไอ้
อืม
สองจุดเก้า มาเยอะ ๆ เนี่ย อันนั้นไม่สวยแน่ เพราะว่าต่ำกว่า สองจุดเก้า เยอะคือหลุดค่าเฉลี่ยระดับ สิบ วันนะครับ อันนั้นเหมือนกับว่า
อืม
หมดแรง ไปต่อไม่ไหว ถ้าจะดีอะวันจันทร์เนี่ยคงต้องพยายามปิดบวกให้ได้นะครับ
นะ
แล้วบวกให้ดีคือ
อืม
บวกให้เหนือ สาม บาทขึ้นไป หรือให้พ้น สามบาทสิบ สตางค์ขึ้นไปได้จะดีที่สุด สำหรับการที่จะบอกว่าพักชั่วคราวนะ ฉันจะขึ้นต่อทำนองนั้นนะครับ
นะครับอ่ะได้ครับจันชอก็คิดว่าหุ้นวันนี้นะครับคงพูดคุยได้เพียงเท่านี้จันชอมีอะไรเพิ่มเติมเรื่องงานสัมมนาไหมครับเชิญครับจันชอครับ
ครับ มีครับ ก็เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก่อนสิ้นปีเราจะมีงานสอนเรื่องกราฟเทคนิคนะครับ สอนเป็นหลักสูตรประมาณ สี่ วันด้วยกันนะครับ โดยเราจะสอนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะสอนกลางคืนนะครับ สอนกลางคืน ทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม แล้วไปสอนเต็มวันเป็นการประยุกต์ตัวอย่างเข้าด้วยกันเนี่ย วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ อันนี้สอนเต็มวันเช้าจนเย็น เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งเลย ก็จะสอนท่านตั้งแต่หลักเบื้องต้นสำหรับท่านไม่เป็นกราฟเลย หรือพอเป็นกราฟบ้างแต่ยังไม่เก่งนะครับ เริ่มต้นการดูแนวโน้ม การดูจุดซื้อจุดขาย การดู เอ็ม เอ ซี ดี Stochastic อาร์ เอส ไอ เส้นค่าเฉลี่ยแนวรับแนวต้านต่างๆ การ cut loss Let Profit Run การวางเป้าหมายการขึ้นและลง การวางแผนในการเล่นสั้นกลางยาวว่าเราจะทำไง รวมถึงการคัดหุ้นเด่น และสุดท้ายก็จบด้วยการที่ว่าถ้าติดหุ้นเราจะแก้พอร์ตกันยังไงนะครับ ท่านสนใจจะเรียนกราฟเทคนิคกับผมเนี่ยดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่
อืม
Facebook โชติวงศ์ หรือ Facebook ไทยเควสได้ หรือสอบถามไปที่บริษัทไทยเควส ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง สี่เจ็ดสี่เจ็ด ได้นะครับ
เอาละครับอาจารย์ชอครับก็เดี๋ยวยังไงวันพุธเรากลับมาคุยกันใหม่วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ